วิธีเอาชนะความเครียด เทคนิคการแก้ปัญหาความเครียด ในสังคมปัจจุบันซึ่งมีการแข่งขันกันสูง ทำให้เราต้องรีบเร่งทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ได้ชัยชนะ และรับผลสำเร็จ สิ่งนั้นนำมาซึ่งความเครียดมากมายมหาศาล ตั้งแต่เด็กไปจนถึงคนชรา เป็นบ่อนทำลายทั้งสุขภาพจิต และสุขภาพกาย รวมทั้งยังทำให้สังคมเป็นมลพิษ คนสมัยนี้มีความเครียดกันมากขึ้น เหตุผลหนึ่งก็คือ การตกหลุมพรางของความสำเร็จทางวัตถุ คนทุกวันนี้มองความสำเร็จไปที่วัตถุสิ่งของ ตำแหน่งหน้าที่การงาน เรื่องผลตอบแทนที่เป็นตัวเงิน และไขว่คว้าหาวัตถุมากขึ้น ที่ต้องการตอบสนองตัวเองทางวัตถุเพิ่มสูงขึ้น ถ้าหากว่าเป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้ ความเครียดก็น้อยลง แต่ไม่เป็นอย่างนั้น ส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ดังที่หวังเอาไว้ เนื่องจากหวังมากเกินไป หรือมองแต่ความหวังทางด้านวัตถุมากเกินไป ก็เลยส่งผลให้เราเกิดความเครียดกันมากขึ้น วิธีเอาชนะความเครียด ยิ่งไปกว่านั้น ความล้มเหลวทางจิตใจจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วคนที่อาจจะเกิดความเครียดขึ้นมาได้สูงกว่าคนอื่น จริงๆไม่ใช่คนที่ประสบความล้มเหลว แต่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะมีความสำเร็จ เลยเกิดหลุมพราง เข้าใจว่าตัวเองน่าจะประสบความสำเร็จชีวิต ตัวเองเพอร์เฟกต์มาก เกิดในตระกูลที่ดี เรียนหนังสือดี ทำกิจกรรมก็ดี เล่นกีฬาก็ดีมาตลอด ไม่เคยผิดหวังเลย ความล้มเหลวเป็นยังไง ไม่รู้จัก คนกลุ่มนี้เมื่อไปเจอสถานการณ์จริง โลกแห่งการแข่งขัน คนที่มีทักษะมากกว่า โดยเฉพาะทักษะในการอยู่ในสังคม หรือในการทำงาน ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับความเก่ง สุดท้ายเมื่อไปเจอความล้มเหลว คนกลุ่มนี้จะมีความเครียดสูงกว่าคนอื่น คนบางคนมีปัญหายิ้มสู้ แต่บางคนมีปัญหาแล้วหลบหนีปัญหา เพราะฉะนั้นความเครียดก็มีแตกต่างกันไป ความเครียดเกิดจากสองปัจจัย สาเหตุของความเครียด 1. ยึดติดกับอดีต 2. กังวลกับอนาคต ปกติชีวิตมนุษย์มีแต่เดินหน้าไม่มีถอยหลัง เดินไปล้มบ้างลุกบ้าง หยุดอยู่กับที่บ้าง แต่ชีวิตมันเดินไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลกับอดีต มนุษย์ทุกคนต้องมีความฝัน ถ้าไม่มีความฝัน เราไม่ควรทำอะไร ควรอยู่เฉยๆ แต่ความเพ้อฝันกับความใฝ่ฝัน มีความแตกต่างกัน ความเพ้อฝันเป็นอะไรที่เกินตัว เหมือนคำบอกว่า ถ้าหวังผิดย่อมจะผิดหวัง แต่ความใฝ่ฝัน มันคือเป้าหมายที่เราจะไปได้และไปได้จริง แสวงหาหนทางที่จะไป เพราะฉะนั้น ถ้าเรากังวลกับอนาคตมากเกินไป เหมือนการเพ้อฝันว่าจะได้โน่นได้นี่ ชีวิตอยู่ท่ามกลางความสุข สิ่งอำนวยความสะดวก ทุกอย่างในชีวิตต้องพร้อม แต่ถ้าไม่ได้ก็ทำให้เกิดความเครียดว่าทำไมเราทำงานเต็มที่แล้วยังไม่ได้ ระดับของความเครียดขึ้นอยู่กับระยะเวลา ที่เราเอาใจไปผูก หรือปล่อยให้ความเครียดอยู่ในหัวใจของเรา ความเครียดเหมือนกระแสเงิน ถ้าหากว่าอยู่ในหัวเรานานแค่ไหน มันจะสร้างมูลค่าเพิ่มในตัวเอง การแก้ไขปัญหาต้องใช้สติกับปัญญา ถ้าปล่อยให้กระแสความเครียดอยู่ มันจะสร้างมูลค่าเพิ่ม เพราะฉะนั้นต้องดึงความเครียดออก และอยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องไปนึกถึงอดีตกับอนาคต ต่างประเทศแยกความเครียดไว้ เป็นเครียดดีกับเครียดไม่ดี ความเครียดดีๆที่ทำให้สร้างสรรค์ เช่นเครียดที่จะต้องไปสอบ ต้องอ่านหนังสือสอบ เพราะความเครียดบางอย่างก็ทำให้เรามุ่งมั่น ความเครียดไม่ดีทำให้เสียสุขภาพบั่นทอนจิตใจ เช่นรู้สึกอกหัก เศร้าใจ ผิดหวัง สะเทือนใจ ดูข่าวในสังคมออนไลน์ ดูคนวิพากษ์วิจารณ์มากไป เครียดดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับแง่คิด เพราะบางคนเครียดแล้วดี บางคนเครียดแล้วไม่ดี ผลของความเครียดที่สะสมต่อร่างกายทำให้ปวดศีรษะเรื้อรัง ปวดตา ปวดท้องบ่อย ปวดกล้ามเนื้อ ปวดตัว เส้นยึด คนที่เครียดมากจะปากแห้ง คอแห้ง น้ำลายเหนียว มีกลิ่นปาก เพราะร่างกายเผาตลอดเวลา พอเผามากๆ กล้ามเนื้อเราก็โดนเผาไปด้วย ในที่สุดกล้ามเนื้อก็จะแห้งกลายเป็นเส้นเอ็นตึง เส้นยึด ผลกระทบทางจิตใจ มีอาการใจเต้นง่าย มือสั่นง่าย เริ่มหงุดหงิดง่าย ขี้โมโห เป็นคนอารมณ์แปรปรวน นอนไม่หลับ เทคนิคการแก้ปัญหาความเครียด 1. รู้สาเหตุของความเครียด 2. มีจิตเป็นบวก มองปัญหาทุกอย่างมีทางออก 3. มองความเครียดคือความท้าทาย 4. อย่าเอาใจไปผูกกับปัญหา 5. ดูแลสุขภาพกายและใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความเครียดเกิดขึ้น อย่าไปเครียดเพิ่ม ให้อภัยตัวเองว่าเรายังไม่เก่ง อย่าไปคิดว่าทำไมเราต้องมาเครียดเรื่องนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะพิชิตความเครียด เราต้องพิชิตใจตัวเองให้ได้ และในส่วนนี้คือ ส่วนของทางโลก ส่วนของทางธรรม โดยหลักความเครียด มักเกิดจากเมื่อตอนที่เราเสื่อมลาภ เสื่อมยศ นินทาแล้วก็ทุกข์ ตกงาน ธุรกิจจะย่ำแย่บ้าง เป็นต้น รวมทั้งความทุกข์ ซึ่งมาจากเรื่องสุขภาพ ภัยอันตรายต่างๆ ที่มาคุกคามตัวเรา ก็เกิดความเครียดขึ้น มาด้วยสิ่งเหล่านี้ เราจะเอาชนะความเครียด ก่อนอื่นเราต้องตระหนักก่อนว่า ความเสื่อมลาภ เสื่อมยศ นินทา มันเป็นธรรมะ ที่มีอยู่คู่โลก ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ ลาภยศมันมีขึ้นมีลง เป็นจังหวะของมัน นินทายิ่งชัด ที่ท่านบอกว่า แม้พระองค์ปฏิมายังราคิน เรามนุษย์เดินดินไหนจะสิ้นซึ่งนินทา ไม่มีใครที่รับคำชมส่วนเดียว อย่าว่าแต่เราเลย ยิ่งคนที่อยู่สูงเท่าไหร่ เป็นที่รู้จักของคนมากเท่าไหร่ ก็มีทั้งคนชอบ คนไม่ชอบ นี่คือธรรมดาของโลก ความป่วยไข้ไม่สบาย ภัยอันตรายที่คุกคามในรูปแบบต่างๆ ใครก็มีสิทธิ์เจอทั้งนั้น เริ่มต้นเราต้องเข้าใจก่อนว่า เป็นของธรรมดาคู่โลก ที่ใครก็เลี่ยงไม่พ้น พอเข้าใจอย่างนี้ จะได้เลิกคิดว่าทำไมถึงต้องเป็นเรา คิดไปแล้วก็ยิ่งกลุ้มยิ่งเครียด คิดแบบเข้าใจว่า มันก็อย่างนี้แหละ ใครเขาก็เจอ เมื่อคิดอย่างนี้จะเริ่มทำใจได้ผ่อนคลาย แต่ไม่ใช่ทำใจได้แล้ว ปล่อยให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น เมื่อใจโปร่งจะมีอานุภาพในการแก้ไขปัญหาต่างๆ จากนั้นให้หาโอกาสสวดมนต์นั่งสมาธิ เครียดเมื่อไหร่ กลุ้มเมื่อไหร่ เรามีทางออก สวดมนต์ให้ใจสบาย ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น เอาเทปมาเปิด ดูหนังสือ แล้วก็นั่งสมาธิ เมื่อใดใจอยู่นิ่ง จิตเราก็จะคลาย ไม่ว่าจะเครียดมากเครียดน้อย แม้คนทั่วไปในเวลาปกติ ที่ไม่ได้เจอวิกฤต ก็มีความเครียดจากหน้าที่การงานที่กดดัน ทั้งความเสื่อมลาภ เสื่อมยศ นินทา ทุกข์ คนเราทุกคนมีความเครียดเล็กๆ ที่อยู่ในใจทุกวัน แล้วพอเจอหนักๆเข้า มันก็เกิดความเครียดที่หนักขึ้นมา ถ้าเราสวดมนต์ นั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอ เอาใจมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายเมื่อไหร่ ใจจะมีการคลายตัว เมื่อความเครียดหายไป ความสุขก็จะเข้ามาแทนที่ ทำให้เราไปปฏิบัติหน้าที่ สามารถใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาได้ อย่างเต็มที่มากขึ้น เพราะใจพอเครียดก็จะเกร็ง ทำอะไรก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควร พอใจโปร่งสบาย จะมีอานุภาพบุญหล่อเลี้ยง แล้วสติปัญญาทุกอย่างเกิด ก็สามารถคลี่คลายปัญหาได้อย่างดี ทำให้ความกดดันเราเอง ลดลงไป ใจเราก็ยิ่งโปร่งมากขึ้น บุญก็หล่อเลี้ยงมากขึ้น เราก็ใช้สติปัญญาได้เต็มที่มากขึ้น ทุกอย่างก็ดีขึ้นตามลำดับ เพราะฉะนั้น เราชาวพุทธทุกคน ถือว่าเรามีบุญมาก โชคดีมาก ที่เรามียาวิเศษอยู่กับตัว คือการปฏิบัติธรรม ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเราไว้ ดังนั้นเจอปัญหา เจออุปสรรคอย่าไปนั่งเครียด แต่ให้รู้ว่านี่คือเรื่องคู่โลก ที่ใครก็ต้องเจอ แล้วก็ใช้วิธีการคลี่คลาย ด้วยสติด้วยปัญญา ด้วยสมาธิ วิธีอยู่อย่างมีความสุข มนุษย์เรานี้มีข้อเสียประการหนึ่ง คือว่าชอบเก็บทุกอย่าง วัตถุก็เก็บ อารมณ์ก็เก็บ มีอะไรผ่านมาก็เก็บใส่กระเป๋าเสียเรื่อย เอาไปกองไว้เยอะแยะ ในที่ที่จะกองได้ ถ้ามีทางพอที่จะวางของได้ มันก็ค่อยมากขึ้นมากขึ้น ถ้าเราเก็บไว้ด้วยอารมณ์หวงแหน เก็บไว้ด้วยความโลภ ความตระหนี่ อันนั้นมันก็เป็นกิเลสเกิดขึ้นในใจ ทำให้เป็นภาระ เป็นกังวลด้วยประการต่างๆ นิสัยของมนุษย์ก็ชอบเก็บอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึงเก็บไปถึงอารมณ์ เรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนอะไร มันเป็นนามธรรม ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แต่ว่าเราไม่ให้มันดับไป เอามาเก็บไว้ ทุกคนลองคิดดูว่า ในชีวิตของเรานี่เก็บอะไรไว้บ้าง เรื่องเก่าๆแก่ๆตั้งแต่สมัยก่อนๆ สมมุติว่าในสมัยเป็นเด็ก เรายังจำได้ว่า อะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ถ้าเพียงนึกแล้วหัวเราะ ตนเองก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าบางทีเรานึกแล้วเศร้าใจ น้อยใจในโชคชะตาของตนเอง ว่าเรานี้เกิดมาไม่เหมือนเขา เขาสะดวกเขาสบาย เขามั่งมีก้าวหน้า แต่ว่าเรานี้ไปไม่รอด เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจขึ้นในตัวเอง ว่ามีสภาพเช่นนั้น อันนี้ก็เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะว่า ไปเอาของเก่ามาดู มาดูไม่ได้ดูด้วยปัญญา แต่ดูด้วยความหลงผิดความเข้าใจผิด จึงได้เกิดความทุกข์ ความเดือดร้อนด้วยประการต่างๆ คนบางคนมีอายุมากแล้ว แต่ยังคิดถึงความหลัง ซึ่งทำให้เศร้าเสียใจ ของเก่าที่ผ่านพ้นไปแล้ว แล้วเอามาคิดให้มันเป็นทุกข์ มันไม่ดีแน่ อย่าคิดอย่างนั้น ถ้าเอามาคิดแต่เพียงเพื่อศึกษาเรื่องชีวิต เพื่อให้เห็นว่า ชีวิตเรานี่มันผ่านอะไรมามากมาย ดีบ้างชั่วบ้าง สุขบ้างทุกข์บ้าง ได้บ้างเสียบ้าง ขึ้นและลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงป่านนี้แล้ว แล้วเราก็จะมองเห็นความจริงอันหนึ่งว่า บรรดาสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว มันก็หายไปแล้ว ไม่มีอะไรเหลืออยู่กับเราอีกต่อไป มันกลายเป็นความหลัง ขอให้มันเป็นความหลังไปเสีย อย่าให้มันเป็นความหวังเลย แต่ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นความหลังผ่านพ้นไปแล้ว ก็แล้วกันไปมันไม่มีเรื่อง แต่ถ้ามีความหวังอยู่แล้ว มันก็วุ่นวายสับสนด้วยประการต่างๆ นี่คือความยุ่งในชีวิต ที่เป็นสันดานก็ว่าได้ เพราะเราเกิดมาก็ต้องมีการสะสมมาเรื่อยๆ เป็นทุกข์มาเรื่อยๆ ทีนี้เรามาศึกษาธรรมะ มารู้ความจริงว่า การเก็บอารมณ์ทั้งหลายไว้นั้นไม่ดี เราก็หัดปล่อยวางของเก่าไปแล้ว แล้วก็อย่าเอาของใหม่เข้ามาอีก ให้เหมือนกับคำสวดมนต์บทหนึ่งว่า ภาราหะเว ปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระหนัก ภาระหาโร จะบุคโล บุคคลนั้นแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานัง ทุกขังโลเก การยึดถือของหนักไว้เป็นความทุกข์ในโลก ภาระนิเขปนังสุขัง การสลัดของหนักลงเสียได้เป็นความสุข นิคิปิตวา คะรุงภารัง พระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้ว อันยังภารังอนาทิยะ ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีก สมูลังตันหังอภุยหะ ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก นิจฉาโตปรินิพพุตโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ หมายความว่า จิตมันว่าง พอปล่อยวางอันเก่าแล้ว อย่าไปเอาอันใหม่เข้ามาอีก ให้จิตมันว่างจากความอยากในเรื่องนั้น เที่ยงแท้ที่จะดับทุกข์ได้ คือถึงพระนิพพาน นี่คือการสอนให้ปล่อยวาง เพราะว่าคนเราไม่ชอบปล่อยวาง จึงเป็นทุกข์ ทีนี้หัดปล่อยหัดวางเสียบ้าง เรื่องอะไรที่มันกุ้มอกกุ้มใจ เอามาคิดแล้วมันไม่สบายใจ วางวางเสียบ้าง อย่าคิดถึงสิ่งนั้น การที่จะไม่คิดถึงสิ่งนั้น ก็ต้องควบคุมจิตใจของเราไว้ เวลามันเกิดความคิดในเรื่องอะไร ซึ่งเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ซ้ำรอย คิดแล้วมันกุ้มทุกที เดือดร้อนทุกที น้ำตาไหลทุกที ก็พอรู้บ้าง มีประสบการณ์มาเยอะ พอสิ่งนั้นแวบเข้ามาก็ให้รู้ทัน แล้วก็ตะเพิดมันออกไป ไล่มันออกไป ด้วยการพูดกับตัวเองว่า เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วจะโง่อีกแล้ว โง่ทีไรแล้วยุ่งทุกที อย่าโง่เลย ปล่อยมันไปเถอะ บอกกับตัวเองอย่างนั้น บอกอย่างนี้บ่อยๆ มันค่อยฉลาดขึ้น การปล่อยวางก็จะเกิดขึ้นในใจของเรา เพราะเรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่วุ่นวายหนักหนา คอยดุคอยว่าตัวเองไว้ อย่างนี้เขาเรียกว่ากำหนดความคิดของเราไว้ในใจ เราก็สามารถจะเอาชนะสิ่งนั้นได้ ใครเกิดความทุกข์อะไรขึ้นในใจ ก็ใช้วิธีนี้ขับไล่มันออกไป แต่ว่าขับมันออกไปแล้ว มันไปแล้ว เราก็ต้องคิดอีกหน่อย คิดว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร ทำไมมันจึงได้เกิดอย่างนั้น สิ่งนั้นคืออะไร มันมีคุณค่า อะไรหนักหนาที่ทำให้เราต้องคิด ต้องนึกถึงสิ่งนั้นบ่อยๆ มองให้ดี พิจารณาให้รอบคอบ ให้เห็นว่าสิ่งนั้นเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา ไม่มีอะไรที่เรียกว่าเที่ยงแท้ ไม่มีอะไรที่เรียกว่าเป็นสุขสนุกสนาน ไม่มีอะไรที่เรียกว่าเป็นเนื้อแท้ในตัวมันเอง มันเป็นแต่เพียงอาศัยอะไรหลายอย่าง ปรุงแต่งรวมกันเข้า แล้วแสดงให้เราเห็นเป็นภาพมายา ทั้งภายนอกทั้งภายใน คล้ายกับว่า เราเห็นพยับแดด เวลาแดดร้อนจัด ตาลายไป มองเห็นเป็นภาพอะไรอะไร พอเข้าใกล้มันหายไป หรือว่าภาพมายาประเภทต่างๆ ที่เราเห็นแล้วมันก็หายไป เราก็เอามาบอกตัวเองว่า นี่มันเป็นเรื่องมายาทั้งนั้น ไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอน ทำไมไปคิดให้มันวุ่นวายใจ บอกตัวเองอย่างนั้น สิ่งนั้นมันก็ค่อยคลายเบาไป จากจิตใจเรา จะอยู่อย่างมีความสุข สดชื่นในชีวิตประจำวัน การอยู่อย่างสดชื่นนั่นแหละ คือการที่เราได้สิ่งที่มีคุณค่าสำหรับชีวิต แต่การอยู่อย่างชนิดที่กุ้มใจ มันไม่มีประโยชน์อะไร มันเป็นเรื่องให้เกิดความวุ่นวายเปล่าๆ ธรรมะ โดยพระพรหมมังคลาจารย์ ปัญญานันทภิกขุ วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ จังหวัดนนทบุรี ความสุขแท้จริง อยู่ที่สิ่งภายใน ไม่ใช่สิ่งภายนอก เป็นคนคิดลบ ที่สิ่งภายนอกมีอย่างครบครัน ไม่นานเมื่อความจริงปรากฏ เมื่อนั้นก็เตรียมตัวรับความทุกข์ได้เลย เป็นคนคิดบวก ที่แม้สิ่งภายนอกมีอย่างขัดสน แต่เมื่อเจอความทุกข์โหมกระหน่ำ ก็สามารถผ่านพ้นมาด้วยความสุข ความสุขแท้จึงอยู่ที่สิ่งภายใน ที่เรียนรู้สิ่งจำเป็นตั้งแต่ยังไม่จำเป็น ศึกษาสิ่งที่ควรรู้มากกว่าสิ่งที่ไม่ควรรู้ ไม่ใช่เอาแต่วิ่งหาสิ่งภายนอก เพื่อจะได้มีความสุขความต้องการ ได้มาแล้วต่อไปก็ต้องหาใหม่ ความสุขจากสิ่งภายนอกนั้นอาจใช่ แต่ไม่ได้หมายถึงความสุขที่มันแท้จริง ความสุขแท้ต้องเกิดจากสิ่งภายในของตัวเอง สร้างความเข้าใจในการหาความสุขขึ้นมาเอง สร้างการฝึกฝนขึ้นมาเอง ลงมือทำด้วยตัวเอง สร้างการรับรู้จากภายในของตัวเอง นั่นแหละคือคุณสมบัติของการสร้างความสุขให้ตัวเราเอง